การกระทำด้วยใจเนี่ยหรือว่ามโนสังขาร หรือว่าเป็น จิตที่เราจิตมันทำของมันเองนะเราไม่ได้ไปทำนะบางคนเราว่าจะเอาใจไปทำ คือต้องคิดที่จะทำเนี่ยไม่ใช่คิดนะไม่ใช่เจตนาที่จะทำนะ ไอ้ถ้าเจตนาที่จะทำเนี่ยมันทำเองอยู่แล้วจิตมันทำเองอยู่แล้วมันมี สัญญาเวทนาเจตนาผัสสะมนสิการอยู่ในดวงจิตของมันแล้วก็มโนสังขารมันมีอยู่แล้วนะ เราเนี่ยเป็นเพียงผู้สังเกต เราจะสังเกตได้เราจะต้องมีกรรมฐานของเราเรามีกรรมฐานของเรา ไอ้ที่เราสังเกตเนี่ยเขาเรียกว่าโยนิโสมนสิการไอ้ที่เราพูดโยนิโสมนสิการกันเยอะๆนั่นนะ นี่คือสิ่งที่หลวงพ่อจะมาเล่าให้ฟังในช่วงตั้งแต่ปีใหม่นี้ไปถึงสงกรานต์เนี่ยนะ ซึ่งในปีที่แล้วเนี่ยเรา พูดถึงเรื่อง แต่ละอย่างเป็นยังไงมันมีอาการยังไงนั้นเป็นเรื่องทางเทคนิคนะแต่พูดถึงว่าเป็นเรื่องทางเทคนิคคือการแยกย่อยแยกแยะวิเคราะห์ออกมาในแต่ละตัวใช้เทคนิคอะไรบ้างอะไรเงี้ย แต่ว่าที่จะพูดตั้งแต่เดือนมกราเนี่ยไปถึงสงกรานต์เนี่ย จะเป็นเรื่องเทคนิคที่จะนำเอาเทคนิคต่างๆเนี่ย เอามารวมมาประสานกันมาทำในเกิดให้เกิดความเป็นจริงอยู่ในความเป็นจริงว่ามันไม่ได้ทำอย่างเดียวในจิตของเราเนี่ยมันไม่ได้ทำอย่างเดียวอย่างนั้นมันมี เขาเรียกว่ามันมีการกระทำหลายๆอย่างขึ้นมา เราต้องเอาสภาพกำลังของเทคนิคต่างๆเนี่ยเอามาทำเป็นเทคนิคคือเอาหลายๆอย่างมา match กันมา merge กันนะอย่างที่จะ รอบที่แล้วเนี่ยก็เล่าให้ฟังเกี่ยวกับกายคตาสตินะกับ กายคตาสติไอ้เรียก วจีสังขารมโนสังขารที่มันไป match กันกับเรื่องของการทำ เรียกว่าการทำไอ้กรรมฐาน นะ ซึ่ง มีเทคนิคที่มันแยกย่อยลงไปก็คือถ้าหากว่าเราให้ใช้ลองใช้เท้าใช่ไหม ใช้เท้าเป็น 100% ใช่ไหม ตามตัวจะเหลือ 50% ทั่วตัวจะ 25% อะไรเงี้ยอันนี้มันเป็นรายละเอียดที่เป็นเทคนิคนะ ส่วนที่มันเป็นแท็กติกนี่ก็คือเราจะเอามารวมกันว่าไอ้เท้า 5% 10% เนี่ย มันคืออะไรมันเป็นน้ำหนักของความรู้สึก น้ำหนักว่าอันนี้เนี่ยที่จะทำให้เนี่ยคือสำหรับ ผู้ที่ปฏิบัติไปในระดับหนึ่งแล้วแล้วก็คราวนี้จะไปเจอสภาพสิ่งเนี้ย แล้วจะเกิดข้อสงสัยเพราะว่าเขาไม่ได้บรรยายไว้ในหลายๆที่ทุกคนก็ไปฟังแต่คำแปล เอาหนังสือมาแปลมาฟังจากครูบาอาจารย์ไป กระทำแค่เรื่องของ บางคนก็สอนแค่ระดับ จริยาคือระดับ กริยามากฎกติกา